เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับกลับมากับเคน่า กันต่อนะครับก็เราได้เครื่องรางมาแล้วหนึ่งชิ้นนะครับผมก็อย่างวันนี้ครับเดี๋ยวเราไปตามหาอีกสองชิ้นนะครับ โอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปกันเลยดีกว่าครับเปิดแมปครับว่าเราต้องไปจุดไหน ไปทางเข้าโรงตีเหล็กนะครับผมโอ้อยู่ไกลมาก ไม่มีจุด teleport ไปเลยเหรอ แต่ว่าเราเราต้องกลับไปที่เอ่อตรงหมู่บ้านนะครับที่เราผ่านมา โอ้โหมาก็เจอเลยเฮ้ยเดี๋ยว ได้ดิอืม ตีไปก่อนครับ ปึ๊บขอทดสอบ skill ก่อนอืม ฟาดไปก่อน มานี่มา ทุบไปก่อนไม่โดนแล้วก็ตีให้โดนเออ เรียบร้อยได้เพชรมา เดินอยู่ๆก็เจอเลยนะฮะ เราต้องเดินขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวนะดูเส้นทางก่อน เส้นทางเราต้องเดินไปทางนี้นี่หว่า ผมเดินมาผิดป่ะเดี๋ยวก่อนตรงนี้มีหิน เดี๋ยว มีอะไรมาดูสิ โอ้โหแล้วเจอ monster ไง แล้วเจอ monster ไง อุ้ย อุ้ยเกือบไปเนี่ย อืมไม่โดน โดนตัวหลังเออ ตีไปก่อนเออ เอาระเบิดไปกิน เออ ยิงด้วยธนูหนึ่งที เออ เออ เจอนางรอดไหมเราไม่เจอนางรอดหรอ อ้าวเราพังหินแต่เราไม่เจอ เดี๋ยวนะในแมปมันบอกว่าอยู่ตรงเส้นทางขวาขวาบน ตรงนี้ทางเข้าได้ไหม ผมขอเช็คดูก่อนตรงนี้เรายังไม่ได้เช็คเลย แต่ขึ้นไม่ได้อะเข้าไปไม่ได้ มันก็เราต้องเดินตามทางไปแล้วแหละ นี่ไงทางนี้ ตอนนี้มีกล่องโอ้โอ้โอ้กระตุกกระตุก จะตีมอนอีกแน่นอนมีน้ำตาป่าด้วย โอเค ศัตรูแปดตัวครับ เห็นไปแบบตรงนี้ไปไหนละ ไหน หุยหุยหุยปล่อยเลยมา อุ้ยดีนะผมยิงทัน เออ เดี๋ยวหกตัว ไหน ไม่โดนไม่โดน เออ อืม ไหนอีกห้าตัว มันจะมาข้างล่างอ่ะ ยิงไปก่อนครับ แล้วเอาระเบิดไปกินไป อือโดน damage แบบเบามาก เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบ เออ ทำไมมันเป็นสีชมพูวะเมื่อกี้ อุ้ยบอสมา ยิงตัวนี้ก่อน เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้โหโจมตีดักหน่วง ได้ได้เลยครับส่งรถไป ส่งรถไปอุ้ยส่งไม่ได้เดี๋ยวก่อน อ่ะส่งไปก่อนครับเดี๋ยวขอศัตรูตัวเล็กก่อนตัวเล็กไปไหนวะ นะ อ่าสมมติอยู่นี่ อืม เออ เออปล่อยไปรอบนึง ปล่อยไม่ได้เฮ้ยโอ้ยกัดไม่ทัน โอ้โหเก็บครึ่งหลอดเอาไป แล้วก็ ยิงก่อนหนึ่งนัดครับ เอาระเบิดไปด้วยไหม ระเบิดไปด้วย อืม ข้างหลังข้างหลังเอ้ยมันบังอ่ะ ปุ๊บ อุ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนมันแรงมาก หันหลังมาสิ ปล่อยแล้วไปก่อนละกันแล้วอ้อมหลังครับแล้วก็ยิง อืม เจอมอนทีไรเหนื่อยทุกทีฮะ มา เรามาเอาเพชรกันเฮ้ยได้หมวกมาว่ะ แล้วน้ำตาป่าเราจะมาจากไหนวะตรงนู้นก็มีถัง
See that over there?
มีร้านค้าตรงนี้ด้วย ขอดูสิมีชุดใหม่มาหรือยัง แต่เรามีหมวกมา หมวกคาวบอยด้วยหมวกบังแดด หมวกกวางเรามีแล้ว อ่าพวกนี้มีแล้วหน้ากากพวกนี้มีแล้ว อืมโอ้โหตะกี่ตัวในรถเราไม่มีหมวกอ่าสองสี่หกแปดสิบสิบตัว อันนี้ด้วยไหมเนี่ย ก็สิบตัวเดี๋ยวซื้อคาวบอยก่อนซื้อ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มาทางนี้ คาวบอยมันยี่สิบห้าไง เอาไปก่อนเออแล้วก็ลูกสนอ่ะกวางยังไม่มีเลยอ่ะเพิ่มไปหน่อย อ่าอะไรที่เรายังไม่มี บังแดดอ่ะเพิ่มไปครบแล้วบ้างเนี่ย ครบแล้ว ไง เรามาดูชุดกัน มันไม่มีว่ะเราต้องปลดชุดเหรอ แต่มันมีห้าร้อยผมอยากรู้ชุดห้าร้อยมากเลยมันเป็นยังไงวะ มันจะไม่ขึ้นอ่ะ โอเคไม่เป็นไร มันมีชุดให้แค่นี้ แต่ตอนนี้น้ำตาป่าอยู่ไหน ข้างบนเปล่า ต้องหาครับต้องหา อืมเดี๋ยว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 มาคุยนะเดี๋ยวมาคุยเดี๋ยวหาก่อนเดี๋ยวหาก่อน ในเมื่อมันมีตรงนี้น้ำตาป่าก็น่าจะอยู่ใกล้ๆ อืมอยู่ไหนนะ ข้างในหรือเปล่าข้างในก็ไม่ได้ ปลาแล้วมันจะระเบิดให้ไหม ไม่นะ หาก่อน ไม่มีแฮะ โอเคงั้นเราต้องไปคุยกันแล้วแหละ
Ah, you made it.
เข้ามาถึง แล้วทางถูกกั้น
Path is blocked, but I'm sure Rufus can help.
ไว้แต่ข้าแน่ใจว่าลูฟัสจะช่วยได้ เอาลูฟัสมาชนนะฮะ เดี๋ยวนะวัวกระทิงปีนเขามาเหรอ เป้าหมายไปพุ่งชนครับ กระทิงแดง อันนี้กระทิงหิน โอ้ยทีเดียวแตกเลยเหรอ โอเค
Are you okay, Rufus?
จะเป็นอะไรไหมลูฟั ส
You're not exactly a spring chicken anymore.
จะไม่ใช่เด็ก อีกแล้วนะ
I'll meet you at the forge, Kena, after you clear the corruption.
ข้าจะไป เจอกับเจ้าที่โรงตีเหล็ก หลังจากที่เจ้าจัดการกับพื้นที่เสื่อมสภาพ ได้เลยครับ แต่ว่า ตาป่าเราก็ยังไม่เจอนะ สงสัยคงต้องไปตรงนี้แล้วแหละครับ เดี๋ยวขอดูเช็คแมปก่อน อู้ ความกลัวของอดีร่าซึ่งเราต้องไปตรงนู้นนะครับ ขึ้นไปข้างบน นู้นมีหินด้วยอ่ะ แล้วจะเจอมอนไงครับ เอาไปก่อน ไปก่อน ปึ๊บ ไปก่อนครับ อืม มาเยอะเหรอ เยอะจัง เออ ไหนไหน อืม อุ้ยเอา เราได้นี่มาเดี๋ยวไว้อัพด้วยไง แล้วก็เจอน้องล็อตเพิ่ม เอา มันต้องยิงธนู โอ้โห แล้วแบบสีกลมกลืนกับท้องฟ้า มองยาก อ่ะ มาละ ได้นางรับเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวครับ เป็นสี่สิบเอ็ด ตัวนี้มีอะไรไหมไม่มีนะ คงต้องไปตามทางนี้แล้วแหละ กระโดด อย่ากระตุกนะ กระตุกตอนกระโดดนี่แบบ อือหือเป็นอะไรที่แบบ เอ้ย อะไรวะเนี่ย แล้วจะไปยังไง เดี๋ยวนะ โอ้ตัวนั้นมีธนู อ่า เดี๋ยวขอดูแมปก่อน ไปยังไงอ่ะ คือเส้นทางมันเป็นน้ำตก ไปตรงนี้ อืม ผมมาผิดทางเปล่าวะ เดี๋ยวขอสไลด์ก่อนนะ เผื่อมันในนี่นะ เฮ้ย แต่ว่า มันมีน้องรถอยู่ตรงนู้น โอ้ my god ต้องลงไปสินะ ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ ไหน ตอนนี้ทางเข้า ตรงนี้มีอะไร
Over there.
เอ๊ะ เราเจอล็อตอีกปะเนี่ย โอเค ได้เพิ่มมาครับ สี่สิบสอง ตัวแล้ว แล้วก็เปิด ได้เพชรมาเพิ่ม เอาไปซื้อชุดให้น้องรอต ชุดเรายังไม่มีเลย <laughs> มีได้แค่นี้ที่มันให้มากับ Edition อ่ะ แล้วก็ไม่มีอีกเลย อุ๊ย อะไรตกใจนึกว่างู อืม อืม เมื่อกี้ยิงก่อนไม่ได้ด้วยนะ อุ้ย หลบก่อน ยังไง ยัง อุ้ย นั่นไง ว่าแล้ว อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว มันมีตัวระเบิด อุ้ย ทำไมมันยุ่งยากจังวะ เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย รอไปก่อน นั่นแหละ ปิด ปิดทำไม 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 ถามก่อน ปิดทำไม ไหน ฟื้นฟูก่อน โอเค โอ้มาตรงนี้ โอ้ ใช้ระเบิดอีกแล้วสินะ ผมเกลียดมากเลยอย่างเงี้ย อ่า ตรงนี้ โอ้ แล้ว แล้วฉันจะขึ้นยังไง เดี๋ยว ขึ้นไงวะ ดอกไม้มันไม่เปิดอ่ะ อืม อ๋อ แล้วตัวนี้มีเกาะ อ่า แล้วก็ แล้วก็ เดี๋ยว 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 ปึ๊บ แล้วฉันก็จะขึ้นตรงนี้ ปึ๊บ ไป วุ๊บ มาตรงนี้ อ๋อ แล้วก็ไต่มาตรงนี้ ไม่ทันอ่ะ เอาใหม่ดิ โอเค ปึ๊บ กระโดด ปึ๊บ อ่า เรียบร้อย เราต้องไปทางขวามือสินะ แต่ข้างหน้าผมเห็นเหมือนมีอะไรด้วย ไปดูก่อน อ๋อ เป็นทาง เป็นทางสไลด์ เราต้องไปทางนี้สินะ มีหินแล้ว อ๋อ มีดอกไม้ซ่อนอยู่ วู้ ออกมาต้องขึ้นไปข้างบนนี่หว่า เอ้า โอ้โห ไม่เห็น เอาใหม่ ไป ไม่เห็นไง อ๋อ ไปทางนี้ ทำไมรอบนี้มันหมดเวลาไวจังเลย
Hana and Adira harvested crystals on these cliffs.
ฮานา กับอาดิราขุดซิตัน อ่า ขุดคิตัน เออ ลิ้นเริ่มพันแล้ว ไปไหน ไปไหน ไหน แบงนู้นนะ โอเค วิญญาณนำแล้ว เราจะได้เครื่องรางที่ชิ้นที่สองแล้วครับ นี่ไง ขอดูเรื่องราวแป๊บ ต้องเข้าไปใกล้ๆเหรอ โอเค อืมตีดาบแบบหนักหน่วงมาก <coughs> ตีทีแสงก็แบบกระพริบที โอเคแล้วไปข้างบน มาแล้วเบิร์ดหินอีกแล้ว เฮ้ยตรงนี้นี่ไงที่มีน้องล็อตอ่ะใช่ปะเออ ไม่ใช่หรอเอาคนละจุด <laughs> โอ้ย หนักแล้วเนี่ย โอ้ไปไกล เอ้าเราปาผิดว่ะ เราต้องปาตรงนี้ก่อน ไหนเราต้องปาหินก้อนนี้ ปึ๊บอ่าแล้วก็ขึ้นมานี่ จากนั้นเราก็ปาไฟอันนี้ ปั๊บ เหมือนเห็นมีตรงนี้ด้วย ปั๊บปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกตกตกก็ตกตามโอ้โห ผมถึงแบบว่าได้เกลียดไอ้ quest แบบนี้ไง เฮ้ย เกลียดมาก ปึ๊บ ผมต้องปีนตรงนี้ อึ๊บเออเมื่อกี้มันตกไปเลยไง โอ้โหซาก ทำไมทำหน้าแบบคิ้วขมวดขนาดนั้นนะ อ๋อเจอบอส ถือว่าทำไมทำหน้าอย่างนั้น แล้วแบบเป็นโกเลมด้วยนะ เฮ้ย โอ้ยเกือบ โอ้ยมันปาหินให้แบบเราตกนี่มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่างก่อนครับมีดอกไม้อยู่ข้างหลังเอาระเบิดไปกิน บึ้มสวยส่งแสงมา เรียบร้อยครับ อะไรเราอีเนี่ย เออ เฮ้ยปึ๊บ อู้สองสามทั้งแตกไม่แตกยังไม่แตก อืม ปึ๊บ ไม่โดน ไหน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 ตัวไอตัวเล็ก อืมขอไปก่อนขอไปก่อนอู้อู้ อู้ ใช้ไม่ได้ว่ะ เอ้ยโอ้ยยังโดนอีกเหรอ สวยครับ โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไหนไอ้เอานี่ไปก่อน เดี๋ยวก็ยิงเออวู้ โอ้ยปลดล็อกว่ะ บาวมาสเตอร์ว้าว โอ้ไม่ให้เตะ มาครับ อืม เอาไปก่อนเอาไปก่อน โอ้ยกันทัน ไหน เฮ้ยเจ็บ ปล่อยโอ้โห จะตายขอยิวก่อน ไอตัวเล็กก็เยอะมาก เอ้ย อุ้ยกอแตก เอาปล่อยปล่อยไปก่อนปล่อยก่อนปล่อยไปก่อนโอ้โห มันรับมือยังไงวะไอ้ตัวนี้เนี่ย โอ้ยดอกไม้โอ้โห มันโหดมาก อ๋อนี่ไงโอ้โหไม่เห็น มาดิ อุ้ยมันทำอะไรมันทำอะไร ปล่อยแล้ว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 เออ เออ โอ้โอ้เดี๋ยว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 โอ้ยกูปล่อย โอ้ย โอ้เกือบตาย สวยครับปล่อยยิ้วก่อนปล่อยยิ้วก่อนได้ไหมปล่อยยิ้วก่อนสวย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปตีมก่อน โอ้ยเจ็บหนัก อืมปล่อยล็อตไปปล่อยแล้วปล่อย เอ้ยยิงไม่โดน เออ เออ เกือบตาย เออ ถึงว่าทำไมน้องทำคิ้วขมวด มันเป็นอย่างนี้นี่เอง และรับมือยากมาก เฮ้ยได้ค้อนมาเป็นค้อนไม้เว้ย ได้มาแล้วครับชิ้นที่สอง ค้อนโอ้ใช่ค้อนนี้เหรอทำเป็นอาวุธอ่ะ อุ้ยปลดล็อกอาชีพอีกแล้วอาดิราเฟอร์นะฮะ
I found my tools.
ข้าเจอเครื่องมือของข้าก็ตอนที่
Just where I left them.
ข้าทิ้งมันไว้มันน่าจะยังใช้งานได้
They should come in handy.
อ่ะบั๊กอะไรไปเนี่ย
I found my tools.
อ๋อ โอเค
Just where I left them. They should come in handy.
ตรงไหนอะ เครื่องมือของเจ้าอยู่ตรงไหนผมขอเปิดแมปดูซิ โอ้โห เราต้องไปนู่นเลยนะทางเข้าถ้ำโอ้โหไปไกลมากเฮ้ยอะไรอะ ไม่ได้หรอเดี๋ยวนะ มีทางเข้าป่ะ ไม่มีหรอ ไปยังไงอะเข้ายังไงอะครับ อ๋อเดี๋ยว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 เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว แหมต้องเงยหน้าถึงจะเห็น แต่มันอยู่ข้างบนน่ะ อ๋อนี่ไงเปิดแล้ว ไม่โดน ว้าว ได้ อะไรมา ที่คล้องหัววงแหวนวงแหวนแบบของคนตายนี่ อ่า แล้วมันให้เราไปไหนวะ ก็ก็มาตรงนี้แล้ว อย่าบอกนะว่า ให้กระโดดข้ามไป อย่างนั้นนั่นเหรอ เราจะกระโดดยังไงวะ มันต้องมีอะไรที่พุ่งอยู่ใกล้ๆที่เราสามารถโดดข้ามไปได้สิ หรือมันไม่มี เฮ้ยอาจจะถึง ไม่ถึง จะไปยังไงวะเนี่ย มีทางให้ขึ้นแต่ว่าเข้าไม่ได้ What ทำยังไง มันไม่มีไม้ให้ขึ้นอ่ะ เห็นไหมสิ พังเข้าไปได้ป่ะน่ะ พังไม่ได้เหรอ หรือว่าต้องใช้ น้ำตาปากกระโดดข้ามไป น่าข้ามไม่ได้โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับ part นี้ไว้อยู่เพียงที่กันละกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาต่อกันในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย